ชิญค่ะ
ค่ะ
คุณ
นี่ค่ะ
เนาะสวัสดี
ดูดิ
มา
ค่ะ
ดูดิสวยมาก
อุ้ยแหละเป็นไง
ชุดตะโกนมากเลยค่ะ
สุดสีตะโกนมา
แม่สวยมาก
กแล้วแป้งเนี่ยเป็นคนที่ผิวสวยมากเลยปะ
วันนี้
โอ้ยดูดิ
ใช่แล้ว
เพราะคุณแป้งทานตลอดเวลาถูกไหมคะตัวนี้เลย
ทานตลอดเวลาเลยจิบทั้งวันทั้งคืน
อุ้ยนี่ใส่น้ำแข็ง
คือแล้วเนี่ยไม่อยากรู้คือมันสามารถกินได้แบบทั้งวันเลยทั้งวันเลยหรอถามจริงเพราะมันอร่อยมากเลยนะ
ใส่ได้ ใช่แล้ว
มันอร่อยแบบ
ขออนุญาตใส่
อุ้ยเราใส่น้ำแข็งอ่ะ
ใช่มันอร่อยและดื่มง่ายอ่ะนึกออกปะ
นี่เดี๋ยวขอเพิ่มหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
อุ้ยอันนี้สดชื่นกว่าเดิมอีกอ่ะ
นี่ข้างในเป็นอย่างนี้เห็นไหมเธอข้างในจะเป็นซองแบบนี้เนี่ยแล้วก็ชง
อันนี้สดชื่นกว่าเดิม อ๋อ
เห็นไหมคะนี่ค่ะนี่ ง่ายๆเลย
อุ้ยไม่ได้มีแค่พีชอย่างเดียวนี่
มีอะไรบ้างคะ
ใช่มีผลไม้หลายอย่างเลยนะคะเนาะมีลูกแอปริคอตนะคะ
นี่ไง อ่า อ่า
มีส้มนะคะ มีบลูเบอร์รี่นะคะ
อ่า
แล้วก็พวก mixed berry ต่างๆเนาะ
อุ้ย มีส้มเนี่ยมีส้ม
อย่าง
มากเลยอ่ะ
จริงแม่มีส้มจริง
เห็นไหม
มีจริงอะค่ะเมื่อกี้หนู
เออมีส้มจริง
ซัตสึมะ
แกงมีจริงๆมีจริง
เออพวกเธอไปหาแกงนางนะ มีส้มจริง
มีจริง มีจริงค่ะ
อุ้ย
แต่ถ้าเป็นแบบตัววิตซีที่เป็นส้มซัตสึมะจะเป็นตัวนี้ที่เป็นวิตซีที่ทานคู่กับคอลลาเจนนี่เลยนะคะ
อ่า เพราะว่า
อ๋อ
ใช่ก็
เห็นผลเร็ว
ใช่อย่างปกติถ้าทานคอลลาเจนอยู่แล้วเนี่ยแนะนำให้ทานวิตามินซีคู่กันเนาะอย่างตัววิตามินซีเนี่ยก็จะช่วยต้านหวัดเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ
อืม อุ้ย
ค่ะ
อย่างตัวคอลลาเจนเนี่ยก็จะช่วยให้ผิวสวยนะคะลดสิวบำรุงเล็บกระดูก
เออใช่
อืม หมดแล้ว
แสดงว่าถ้า
บำรุงขนด้วย
โอ้ my god
ฉันก็จะกลับมามีขนที่ดกดำขึ้นไปอีก
ใช่เคยเห็นไหมในเรื่อง Star Wars โอ้โห
เขาบอกว่าทานคู่กันอ่ะมันยิ่งเห็นผลไวถูกไหมคะช่วยเสริมการทำงานของคอลลาเจนด้วย
เออ
ไม่สามารถแกะทานได้เลยป่ะคะ
แกะได้เลยค่ะ ทานคู่กับคอลลาเจนได้เลยก็คือวันละ2แคปซูล
เราต้องทานยังไงอะคะ กี่เม็ด วันละ2
ใช
วันละ
แคปซู
่
ล
ก็คือปกติร่างกายคนเราเนี่ยต้องการวิตามินซี
อ๋อ
1,000 มิลลิกรัมนะคะอย่าง
โอ้โหนี่ไง
นี่ข้างในจะเป็นเม็ดแบบนี้นะคะ500
นี่ไง
มิลลิกรัมปะ
ใช่ค่ะ ก็คือทาน2แคปซูล
มาเลยค่ะมา
โอ้โห
ได้ทีเดียวเลยเหรอ2แคปซูล
เลยค่ะ ได้
เอาเหรอ <laughs> ไม่ติดคอใช่ไหม
ไม่
ไม่ค่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเด็กเด็กเมื่อกี้แบบ อะไรอย่างเงี้ย
ไม่นึกว่าเอ๊ะหรือเขาต้องกินทีละอันวะ
เออนะเออ
ไม่กลัว <laughs> เป็นบาร์บี้ที่แข็งแรงมากเลยค่ะ
แล้วพี่อยากรู้ว่าตอนนี้คือเขามีโปรโมชั่นด้วยไหมอะไร
พูดต่อเลย
ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยไม่ใช่หลักคุณแป้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อย่างปกตินะคะ นี่2 ตัวนี้นะคะ1กล่องจะ450ใช่ไหมคะโปรตอนนี้ก็
นี่
อืม
คือซื้อ1แถม1 450ส่งฟรี
ส่งฟรีอีก
ถูกมาก
ใช่ค่ะ
เออ
แล้วก็ซื้อ2แถม2 850เอาไปเลย4กล่องส่งฟรีเลยค่ะ
โอ้
เออ
ย
กินได้แบบเรื่อยๆเลยนะคะ
เออกินได้แบบเรื่อยๆแล้วก็คุ้มมาก
ใช่ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเราผลิตโรงงานเราเองด้วย
ชอบอะไรอย่างรู้ไหมคือชอบที่แบบว่ามันสามารถกินได้ตลอดอ่ะเพราะด้วยความที่มันอ่ร่อยอ่ะมันก็เหมือนเครื่องดื่มตัวหนึ่งแล้วมันก็ได้สุขภาพด้วยอ่ะ
ใช
อ๋
นึกออกปะ
ใช่ ก็คือได้คอลลาเจนด้วยนะคะ
อ
ก็บำรุงเล็บ
อืม
ผมนะคะบำรุงขนด้วย
อุ้ย นี่ กินเนี่ยเมื่อกี้กินเนี่ยเห็นไหมได้กินเห็นผม
นี่ ผมยาวเลยเห็นไหม
ผมสวยเลย
ยาวป่ะ ผมสวยเลยเนี่ย
ผมสวยเลยผิวสวยเลยนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เริ่มแบบต้องแบบแต่งหน้าเนาะตัวเนี้ยก็เป็นการเตรียมผิวที่ดีนึกออกปะ
ผมสวยเลยจ้า จริง
เวลาบางทีเราแบบว่านอนดึก
นอนน้อยแต่นอนนะ
ตื่นเช้ามาแต่งหน้าไม่ติดอย่างเงี้ยใค
ฮะ
รนอนน้อย
ต่อ เนี่ยคุณแป้งงงแล้วนะ
นอนน้อยนอนน้อยนอนน้อย
คุณแป้งงงแล้วนะ
ก็คือแบบนอนน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าเขาบอกว่าตื่นมาเช้าก็ตัวนี้ก็สามารถช่วยได้ใน
หมดชัวร์
ใช่แล้วก็ยิ่งทานคู่กับวิตซีจะดีมากค่ะ
เรื่องผิว ใช่ค่ะนี่ค่ะ
หนึ่งกล่องมีกี่ซองคะคุณแป้ง
นี่เลย 1 กล่องมี7ซองค่ะ
7 ซอง
ใช
7 ซองนะคะ
่แต่ถ้าโปรคู่วิตซีนะคะก็คือซื้อ1แถม1เนาะปกติเนี่ยถ้าซื้อ2แถม2คู่กันก็คือวิตซีนะคะ1แถม1 380 นะคะแล้วก็อันนี้1แถม1
อ่าฮะ
450นะคะคู่กันเนี่ย830เอาไปเลย4ชิ้น
อุ้ย
โอ้ย
ทานได้เกือบครึ่งทานได้ครึ่งเดือนนะคะเกือบเดือนเลยถ้าทานเพิ่มคอลลาเจนด้วย
เยอะมาก
ใช่ก็ถูกมากเลยนะ
เอา
ใช่คือทานได้
เอาจริงราคา
ง่ายๆ
เรื่อยๆเลย
ถูกมากเลยนะ
ถูกมากและเธอดูคนที่กินจริงๆอ่ะ
ให้ดูผิวนะคะ
ใช่ผิวดีมากผิวดีมาก
เธอ ดูดิ
ฉันบอกเลยว่าอร่อย
ดูดิสวยมาก
มา
อร่อยด้วยอันนี้คือการันตี
และอร่อยด้วย
ค่ะ
เลยเพราะว่าตอน
สดชื่น
การันตีอร่อยจริง
แรกเนี่ย ใช่เพราะว่าตอนแรกเนี่ยคืออย่างคอลลาเจนตัวนี้คือน้องใหม่ดาวิกาเป็นพรีเซนเตอร์
อุ้ย นี่ไง
เนี่ย
อ๋อ
ใหม่จิรวัฒน์
<laughs> ตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะคะให้
เปลี่ยนแล้วนะคะ
ใช่
ใหม่จิรวัฒน์เป็นพรี
ให้แม่จิรวัตรแทนนะคะ
ให้ใหม่จิรวัฒน์แทน
เซนเตอร์นะคะ
ส่งไม้ต่อกันนะคะให้คุณมา
ใช่ อ่ะส่งมาอีก
ส่งได้เลยแต่ตัวนี้จริงๆกินแค่2 เม็ดต่อวันก็
ใช่ค่ะ
ต่อวัน
พอแล้วแต่กินคู่กันก็ดี
ก็คือถ้าสมมติว่าทานปกติก็คือ2แคปซูลแต่ถ้ารู้สึกว่าช่วงนี้เราเป็นกลุ่มเสี่ยงอุ้ยจะเป็นอันนี้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ก็
ค่ะ อ๋อ
3,000 มิลลิกรัมเหมือนที่คุณหมอบอกเนี้ยค่ะก็6แคปซูลแ
ดัก
อ๋อ
ค่ช่วงหนึ่งนะคะแต่ปกติก็คือ2แคปซูลได้เลย
โปรจะเป็น1แถม1 405 ใช่แล้วก็เป็น2แถม2ในราคา
ในราคา 450 บาท ในราคา850 บาทแล้วก็เปิดบิลได้เลย
850 บาทก็เปิดบิลได้เลยนะคะแล้วก็นี่มันมีแบบโปรคู่จิ้นก็คือคู่กันแบบนี้
โอ้ my god
ฉันพูดถูกกันไหม
เห็นไหม
4 ชิ้นคอลลาเจน2วิตซี2เนี่ย830 บาท
อุ๊ยถูกมาก
ส่งฟรี ส่งฟรีเลยนะคะ แล้วก็มีโปรนึงก็คือว่า8ชิ้นก็คือคอลลาเจน4วิตซี4
ส่งฟรีด้วย
1,550 บาทส่งฟรีเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
นี่วิงไวเขาเป๊ะอยู่แล้วนึกออกไหม
เขาเรียกเซตคู่จิ้นต้านหวัด
อ่ะ อะไรนะ
เซตคู่จิ้นต้านหวัด
ตั้นว่า
เนี่ย